คุณผู้ชมคะเราพามาดูสถานการณ์สู้รบค่ะระหว่างทหารกะเหรี่ยงกับทหารเมียนมานะคะที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะผ่านไปตอนนี้กว่า 10 ชั่วโมงยังไม่สงบนะคะปะทะกันด้วยอาวุธหนักต่อเนื่องชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่ากลัวมากคือได้ยินเสียงปะทะเสียงปืนดังตลอดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการเร่งหาที่หลบภัยด้วยขณะเดียวกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะหนีตายข้ามมารักษาฝั่งไทยด้วยค่ะเจ้าหน้าที่เราเองก็เลยต้องตรึงกำลังเข้มเลยทีเดียวณตอนนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่บอกว่าค่อนข้างตึงเครียดเลยนะคะเป็นการสู้รบที่แนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะ ระหว่างทหารกองกำลังกะเหรี่ยง KNU กะเหรี่ยง KNDO แล้วก็กลุ่ม PDF เราจะได้ยินเสียงการปะทะกันด้วยนะคะไปฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ไทยด้วยนะคะไม่ใช่จุดที่ปะทะนะโอ
ค่ะ รัวแบบนี้เลย ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าปะทะกันเนี่ยระหว่างกองกำลังนะคะรวมๆแล้ว100
้
นายมีอาวุธครบมือเลยค่ะ
ครับเกิดการปะทะกันนะครับ
ทางกะเหรี่ยง KNU กะเหรี่ยง KNDO แล้วก็กลุ่ม PDF เนี่ยนะคะเขาไปโจมตียิงถล่มใส่ฐานที่มั่นของทหารเมียนมากองพันที่
ระหว่างทหารพม่า กับกองกำลังกะเหรี่ยงเจ้าน้อย เข้าตีฐานบ้านกูเกรทะ
32 ชุดบก.
อยู่ตรงข้ามบ้านห้วยไม้
ควบคุมที่ 13 บ้านอูเกรทะที่จังหวัดเมียวดีฝั่งเมียนมานะคะ
หมู่ 2ตำบลวะเล่ อำเภอพระจังหวัดตาก
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้วยแม่ไม้หมู่
ตั้งแต่ตี 5:30 เป็นต้นมา
2 ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากทางฝั่งไทยของเรา
ตอนนี้ก็ยังปะทะกันอยู่นะครับ
คือการยิงกันครั้งนี้เนี่ยใช้อาวุธหนัก
มีทั้งอาวุธปืนหนักและปืน
หลายชนิดเลยค่ะตั้งแต่เช้ามืดต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเย็นค่ะนานกว่า
ประจำกาย
10 ชั่วโมงเราจะได้ยินทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดแล้วคิดดูเรายังได้ยินชัดขนาดนี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ยินชัดเจนขนาดไหนเกิดความหวาดกลัวแน่นอนนะคะการปะทะเกิดขึ้นนะคะทหารกะเหรี่ยง KNU เขามีเป้าหมายไปบุกเข้ายึดฐานบ้านอูเกรทะซึ่งภายในมีทหารเมียนมาพร้อมอาวุธหนักประจำการอยู่ไม่ต่ำกว่า 70 นายการยิงปะทะนี้นะคะอยู่ห่างแนวชายแดนบ้านวาเล่ใต้บ้านหมอเกอไทยฝั่งชายแดนอำเภอพบพระไปแค่ 400 เมตรเท่านั้นค่ะดังนั้นชาวบ้านที่อยู่ติดกับลำห้วยวาเล่เป็นลำห้วยขนาดเล็กที่กั้นไทยกับเมียนมาอยู่เขากลัวมากชาวบ้านที่อยู่เนี่ยมีทั้งเด็กนะคะมีผู้หญิงมีคนชราก็เลยต้องรีบเก็บข้าวเก็บของค่ะหนีออกจากบ้านออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราวก่อนเนี่ยค่ะออกมาเพื่ออยู่ให้ห่างมาหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันใกล้มากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังคงอยู่ในบ้านพักของตัวเองแล้วก็เตรียมพร้อมเหมือนกันต้องฟังข้อมูลด้วยจากเจ้าหน้าที่ว่าต้องอพยพเมื่อไหร่เพราะถ้าหากมีกระสุนปืนข้ามมาเนี่ยฝั่งไทยด้วยก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้หนีภัยจากการสู้รบข้ามมาฝั่งไทยมีแค่หลบอยู่แนวตะเข็บชายแดนฝั่งเมียนมาเท่านั้นเห็นไหมคะเด็กๆยังเนี่ยต้องเกาะแขนพ่อแม่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ
รีบวิ่งกันเลยอ่ะ คือก่อนหน้านี้เวลามีการปะทะกันชาวบ้านเขาจะสร้างบ้านที่มีหลุมหลบภัยไว้ใต้บ้านด้วยนะคะบางคนเขาก็เข้าไปหลบกันอยู่บริเวณนั้นหลายสิบคนเหมือนกัน
ค่ะเอาอะไรติดมาได้ก็เอามาก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทางตำรวจทางทหารนะคะฝ่ายปกครองอำเภอพบพระก็เข้าไปตรึงกำลังนะคะบริเวณ แนวยิงปะทะเลียบถนนติดชายแดนไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเหตุปะทะครั้งนี้มีชาวบ้านเมียนมาค่ะ ที่อยู่ฝั่งนู้นได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดไปแล้ว 7 คน หลายรายอาการสาหัสนะคะ ก็เลยต้องถูกนำตัวข้ามลำห้วยวาเล่ มาที่ฝั่งไทย เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวแบบนี้ค่ะ ก็ต้องช่วยกันลำเลียงคนเจ็บมา มีหน่วยกู้ชีพนะคะ เข้าไปรับและส่งโรงพยาบาลให้แล้วค่ะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตามหลักสากล ตามหลักมนุษยธรรมในช่วงที่เกิดสงครามหรือว่าสู้รบแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามีทยอยมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับผู้บาดเจ็บค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าเหตุน่าจะยังปะทะรุนแรงแบบนี้ต่อเนื่องไป คืนนี้ก็น่าจะยังหนักอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องคุมเข้มระวังอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ค่ะ